สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ สืบเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดอย่างหนักของไวรัสโควิด สิบเก้า ในประเทศไทย ณ เวลานี้ ส่งผลให้มีผู้ติดเชื้อ และผู้เสียชีวิต มีจำนวนเพิ่มขึ้นอย่างมากทุกๆวัน ผู้คนที่ต้องล้มตายลงโดยยังไม่ได้รับการรักษาเป็นภาพที่สลดหดหู่ ซึ่งสะท้อนการบริหาร การจัดการปัญหาที่ล้มเหลว ความผิดพลาดของรัฐบาล จนทำให้ประชาชนต้องประสบทุกข์ยากลำบากแสนสาหัส ล่าสุดวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายวันอยู่บำรุง สสกรุงเทพมหานคร พรรคเพื่อไทย ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กถึงกรณีดังกล่าวเอาไว้ว่า ประชาชนล้มตายเป็นบือในทุกๆวัน ท่านผู้นำทั้งหลายยังนอนหลับสบายกันดีอยู่หรอ ตัวผมเองในฐานะสสฝ่ายค้านคนหนึ่ง และประชาชนอีกหลายล้านคนนอนไม่หลับครับ สงสาร หดหู่ อนาจใจที่ต้องมาเห็นเพื่อนมนุษย์ล้มตายอย่างกับใบไม้ร่วงในแต่ละวัน อยากถามว่าพวกท่านรู้สึกทุกข์ใจร้อนใจ หรือละอายใจ และจะแสดงความรับผิดชอบอะไรกันบ้างหรือไม่ ทั้งนี้ต่อมาวันอยู่บำรุงยังได้โพสต์ข้อความเอาไว้อีกด้วยว่า หลายเดือนแล้วที่ต้องตื่นเช้ามารับข้อความขอความช่วยเหลือ บางคนเจ็บปวดทรมานโทรหาเขา บางคนบอกไม่ไหวแล้ว บางคนไอจนจับใจความไม่ได้ บางคนร้องไห้ขอให้ช่วยชีวิต บางคนมีรถโรงพยาบาลมารับแต่ไม่ยอมไปเป็นห่วงลูกต้องรอไปด้วยกัน บางคนเป็นห่วงแม่ขอรอผลตรวจของแม่ก่อน เพื่อสละให้แม่ไปก่อนแม่แก่แล้ว ร้อยพันปัญหาร้อยพันเหตุผลในการแสดงความรักในเวลาชีวิต นี่เรากำลังอยู่ให้ความทุกข์ความเป็นความตายของคน ตื่นมารับเรื่อง จนไม่รู้ว่าหลับไปตอนไหน รู้อีกทีคือตื่น โทรศัพท์ยังคามืออยู่เลย ผมปวดฟัน จนผมเบลอคิดอะไรไม่ออก คิดอย่างเดียว ต้องช่วย ต้องช่วยให้ได้มากที่สุด เท่าที่พวกเราช่วยได้ เสียงเด็กร้อง เสียงของคนแก่ ก้องอยู่ในหู เสียงร้องไห้ก้องอยู่ในใจของพวกเรา เราเหนื่อย เราท้อ เราสงสาร เราหดหู่ แต่เราก็ต้องยิ้มสู้ เพื่อให้กำลังใจพวกเขา เราทุกข์ เราเจ็บ เราเห็นใจ และอยากจะช่วยเขา เราทำได้ด้วยใจ แต่อย่างน้อย มันก็ทำให้เราได้รู้ว่า เราคือมนุษย์ที่ยังมีลมหายใจ และเราก็ยังมีชีวิตอยู่ เราสู้ไปด้วยกัน จันเจ้าทุกคน